สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของช่อง บีคิงแลนด์นะครับ ขายที่ดินปราจีนบุรีและทั่วภาคตะวันออกนะ วันนี้ผมบีคิงนะครับ จะมานำเสนอที่ดินวิวเขานี่ด้านหน้าเลยนะครับ นี่วิวเขานะครับ นี่วิวเขา อันเนี้ย อ่า เดี๋ยวจะพาขึ้นเนินไปดูวิวเขาชัดเจนนะครับ แปลงนี้นะครับ อ่า แบ่งขายนะครับ แบ่งขายแปลงนี้นะครับผม ที่ดินวิวเขานะครับ ไร่ละสามแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ สวยครับแปลงเนี้ย อยู่ในหุบเขาเลยนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับ พร้อมที่จะโอนนะครับ แปลงนี้นะนี่ผมขึ้นมาบนเนินแล้ว เนี่ยผมเดินขึ้นมาบนเนินครับตอนนี้ก็เนี่ยสภาพพื้นดินก็ปลูกมันอยู่นะครับ เป็นดินร่วนปนปนทรายนิดๆนะ เนี่ยนะครับหุบเขา ต้องมาดูใกล้ๆนะครับต้องมาชมพื้นที่นะครับบอกเลยว่า แปลงนี้สวยมากๆครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยหุบเขานะครับ เขาเนี่ยอยู่ใกล้เลยนะครับ ไฟฟ้าเนี่ยจะห่างจากที่ดินอยู่ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ ไฟฟ้า น้ำประปาเพื่อนบ้านเนี่ยมีนะครับ เพื่อนบ้านก็มีแล้วนะครับ ไฟฟ้าก็มีนะครับ ที่ดินก็ไม่เปี่ยวนะครับตลอดเส้นทางมาเนี่ยมีเพื่อนบ้านนะครับมีบ้านคนมีคนสัญจรเข้าออกตลอดนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับภูเขาวิวภูเขานะครับเนี่ย ล้อมรอบเลยนะครับนู่นตรงนู้นนี่รอบรอบที่ดินเนี่ยเป็นวิวภูเขานะครับเนี่ย สวยนะครับ แปลงนี้นะ โอ้ แปลงนี้อยู่อำเภอประจันตคามนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตำบล อยู่ตำบลโพงามนะ ทางเข้าออกสะดวกมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางนะครับทางเข้านะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ไฟฟ้านะครับเพื่อนบ้านก็เนี่ยนะครับรั้วรอบขอบชิดติดกันเลย นะครับ เพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นี่เอง นะครับมี สถานปฏิบัติธรรมอยู่ใกล้ๆนะครับมีรีสอร์ทนะครับ เหมาะทำรีสอร์ทนะครับแปลงนี้เดินทางมาจากเข้ามาจาก เส้นสามสามสุวรรณศรเนี่ยประมาณสี่กิโลเมตรเท่านั้นเอง นะครับ เข้าออกสะดวกนะครับ รถเก๋งก็วิ่งเข้ามาดูมาได้นะครับ โอ้วิวเขานะครับสวยมากแล้วก็ ใกล้ตัวเมืองปราจีนนะครับประมาณสิบห้ากิโลเมตรถึงตัวเมืองนะครับ ตัวเมืองปราจีนแค่สิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สวยครับแปลงนี้ วิวเขาทิวทัศน์ดีนะครับเหมาะสำหรับเป็นที่พัก นะครับปลูกต้นไม้ทำสวน นะครับซื้อเก็บไว้เก็งกำไรซื้อไว้ให้ลูกให้หลานครับ แปลงนี้ โฉนดคุดแดงนสสี่จอนะครับพร้อมโอนนะครับ เอกสารโฉนดนะครับ ไม่ติดอยู่ในเขตป่านะ นะครับผมโฉนดนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เป็นที่เนินลงไปนะครับเห็นทิวทัศน์ชัดเจนนะครับวิวเขา นะบรรยากาศดีดี ครับผม ก็ นำเสนอที่ดินแปลงสวยๆครับเอามาแบ่งขายให้สำหรับท่านที่มีงบพอประมาณนะครับ แปลงไม่ใหญ่มากนะครับ แปลงนี้ เดินทางก็ไม่ไกลนะครับสะดวกสบายนะครับ กรุงเทพก็ประมาณเก้าสิบกิโลเมตรเท่านั้นเอง นะครับผมเดินทางจากกรุงเทพมานะครับ นี่สวยๆเลย แบ่งขายนะครับแบ่งขายแปลงนี้นะครับ ไร่ละสามแสนเจ็ดหมื่นบาทเท่านั้น นะครับ สองไร่สามไร่แล้วแต่ลูกค้านะครับเอามาไว้ทำรีสอร์ทโฮมสเตย์นะครับ อืม ใกล้น้ำตกใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เดินทางสะดวกตลอดผ่านตลอดเส้นทางเข้ามาเนี่ยเป็นถนนลาดยางนะครับ ห่างถนนลาดยางมาเนี่ยเป็นถนนลูกรัง เข้ามานะครับประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้น นะครับผม แล้วก็ไฟฟ้าเพื่อนบ้านก็มีนะครับ ทางเข้าทางออกสะดวกนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้าทางเข้านะครับผม ด้านหน้าทางเข้าจะสะดวกแล้วก็มีไฟฟ้า นะครับมีเพื่อนบ้านนะครับบรรยากาศดีดี ครับผม แปลงเนี้ยเอ่อคือเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่เลยเขาจะทำสวนนะครับ ทำสวน สวนไผ่เอ่ยสวนผลไม้นะครับ แล้วก็อะไรล่ะ สวนยาง มีทุกสวนนะครับสวนผลไม้ นะครับ เพราะว่าดินดีนะดินเขาเนี่ยดินดีนะครับผม หน้าหนาวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงหรอกอากาศเย็นสบายนะครับเหมือนภาคเหนือนะ แล้วก็ วิวภูเขาอย่างนี้นะครับหายากนะครับ บางท่านก็หาอยู่นะครับวิวภูเขาติดติดเขานะครับผม เดี๋ยวนี้หาติดเขาติดแม่น้ำในปราจีนก็ ราคาก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับแปลงเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมก็อยาก เอามาแบ่งขายให้พี่ๆนะครับที่สนใจนะครับลุงป้าน้าอาที่สนใจซื้อเก็บไว้เป็นมรดกของลูกหลานนะครับ ทางผมเนี่ยบีคิงเนี่ยขายแต่โฉนดคุดแดงนะครับ ให้กับทุกท่านนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม ไม่มีการ หลอกหลอกขายที่นะครับพวกที่ดินตาบอดที่ดินน้ำท่วมนะครับผม ขายก็คือเรา บริการคือตรงไปตรงมากับลูกค้านะครับเน้นเน้นซื้อขายจริงนะครับ ซื้อขายจริงไม่ไม่จกตานะครับผม พื้นที่ก็ ให้เป็นให้ดูรีวิวสภาพพื้นที่จริงนะครับ อ่า บอกสภาพพื้นที่จริงนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ แล้วแต่ทุกท่านนะครับ แล้วแต่บางท่านนะครับ สนใจหรือไม่สนใจที่จะมาชมนะ ครับผมอยากให้มาชมด้วยตัวของท่านเองนะครับ แปลงนี้สวยครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องน้ำไฟ นะครับ ทางเข้าออกสะดวกนะครับ แปลงไหนที่ทางไม่สะดวก หรือว่าทางตาบอดหรือว่าอะไรเงี้ยผมไม่ขายนะครับ ก็เหมือนผมเองจะไปซื้อที่แปลงหนึ่ง นะครับ ผมก็ต้องดูองค์ประกอบของที่ดินแต่ละแปลง ก็ต้องใส่ใจ ให้กับลูกค้าผู้ผู้ที่จะมาซื้อนะครับผม ก็แปลงนี้ไม่มีอะไรมากครับ จะมาโชว์ให้เห็นว่าวิวเขานะครับ เนี่ย โชว์ให้พี่ๆทุกๆท่านได้เห็นว่าที่ดินวิวเขาจริงๆอยู่ในหุบเขาเลยนะครับ เนี่ย ผืนรูปแปลงแต่ละแปลงที่แบ่งออกมาเนี่ยสวยทุกแปลงนะครับ เป็นแปลงสี่เหลี่ยม ทุกแปลงนะครับ ผมหน้ากว้างนะครับ อยากให้มาชมนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อย่าลืมนะครับ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวผม รีวิว นะครับผมก็ กดติดตามผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแปลงนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ นี่นะครับ เอ่อเป็นถนนนะครับ ทางเข้าออก รถสวนกันได้สบายๆนะครับ เนี่ย นะครับ แล้วก็ตรงนั้นเป็นที่ดินนะครับ ที่ดินที่จะขาย เนี่ยเป็นทางเข้าออกนะครับ เนี่ย ลูกรังอัดแน่นนะครับ เนี่ยเป็นลูกรังอัดแน่นนะครับ เข้าออกสบายมากๆ รถสวนกันได้ครับ